ดาราสาวคนดังโผล่หยอดคำหวานทิมพิธากลางไอจี ทำเอาแฟนๆกรี๊ดสนั่น เรียกว่าตอนนี้ความฮอตไม่แพ้ดาราเลย สำหรับทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล ตอนนี้กำลังโดนจับกระแสจิ้นคุณแม่คนสวย แอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ล่าสุดนั้นทิมพิธาได้โพสต์รูปภาพในอินสตาแกรมหลังจากที่เดินทางไปเยี่ยมอานุภาพ ลิขิตอำนวยชัย สสสมุทรสงคราม พรรคก้าวไกล ซึ่งเป็นลมในวันที่โหวตนายกรัฐมนตรี โดยทิมพิธาได้โพสต์รูปภาพมีข้อความว่าไปเยี่ยมเพื่อนสสคุณอานุภาพมาครับ เขาฝากบอกประชาชนคนสมุทรสงครามว่าเริ่มฟื้นตัวจะรีบกลับไปทำงานต่อ ผมบอกให้ดูแลสุขภาพพักผ่อนก่อน เพราะเรายังมีงานต้องทำต้องลุยกันอีกเยอะ ต้นหอมศกุนตลาก็โผล่คำหวาน หยอดทิมพิธาว่าพ่อก็พักผ่อนเยอะๆนะคะ ไม่ได้เป็นหมอนะคะ แต่เป็นห่วงค่ะพ่อ ทำเอาแฟนคลับที่เห็นคอมเมนต์ สาวต้นหอมไล่ให้ไปต่อคิว งดแซงคิวกันเพียบ